อุ้ยพี่น้อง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 แจงใส่แว่นตาอุ้ยอีหยังสนะว้ายอุ้ยเห็นบ่คะเห็นบ่อ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่ๆชาว YouTube แล้วก็ เอฟ ซี ท่านผู้ชมค่ะจ้ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะแจงสาวป่าตั้งใจค่ะตั้งใจมาออกกำลังกายแล้วก็ตั้งใจมาหาเห็ดคุณชายหรือว่าภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่า Prince Mushroom เด้อค่ะเด้อเพราะอีหยังเพราะว่าอ่าสองมื้อที่แล้วค่ะแจงพ้อเห็ดคุณชายเด้อค่ะดอกแรกค่ะพี่ๆจ้าโอ้ยแจงเนี่ยดีใจแฮงค่ะค่ะไปค่ะเฮามาลุ้นกันเนาะค่ะเนาะว่ามื้อนี้แจงสิพ้อเห็ดคุณชายบ่เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูร้อนเนาะค่ะเนาะเห็ดคุณชายเขาก็สิเริ่มออกค่ะมามาลุ้นกันว่าแจงสาวบ้านป่าสิโศกสิหมานบ่ค่ะพี่น้องค่ะคักบ่ใส่แว่นตามาขนาดนี้แล้วบ่เห็นเห็ดนี่ก็บ่ว่าสิว่าบ่รู้ว่าสิว่าจังไดเด้อค่ะเด้อไปค่ะจ้ะเป็นครึมๆอากาศเป็นครึมๆจ้าถ้าพี่ๆเพื่อนๆเคยเบิ่งคลิปเก่าแจงก็สิจำได้เนาะค่ะเนาะหม่องนี้เนาะที่ว่ามีศาลาน้อยเนาะค่ะที่แจงเฮ็ดคลิปไปเราแจงก็เฮ็ดหลายเทื่อแล้วเด้อ่าก็แจงสิพามาหม่องนี้ว่าติปีที่แล้วนี่แจงหมานเห็ดคุณชายค่ะแจงพ้อเห็ดคุณชายอยู่หม่องนี้ล่ะค่ะไอ้มีแต่ดอกงามๆค่ะปีที่แล้วนี่โอ้ยหมานแฮงค่ะพี่น้องค่ะเอาไปตำน้ำพริกโอ้ยแซ่บหลายค่ะพี่น้องเห็ดคุณชายนี่เป็นเห็ดที่แจงมักอันดับหนึ่งในหัวใจของแจงเลยค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะแจงสิพายยังอ๋อพี่น้อง <laughs> เห็ดเห็ดค่ะเห็ดเห็ดอีอ๋อพี่น้องจ๋าอันนี้เห็ดเพิงเห็ดเพิงฤดูร้อนอืมเนี่ยค่ะดอกเขาเถาแล้วเอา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 บ่เอาค่ะบ่เอามันบ่ได้มีหลายค่ะปล่อยเขาเป็นเสื้อแจงสิพายางเลาะเนาะค่ะว่าสิโศกสิหมานบ่สันเด้มื้อนี้น้องแจงสปิกอีสานเลยค่ะเห็ดคุณชายนี่เขาสิออกเป็นจุดเด้อค่ะแล้วกะเขาบ่ได้เกิดหลายคือจังเห็ดอันอื่นเด้อค่ะเดี๋ยวเด้อแจงสิพาไปพ้อไปเบิ่งหม่องที่แจงพ้อปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเมื่อคืนนี่ประมาณเกือบสองทุ่มหมีค่ะหมีใหญ่หมีใหญ่มาสวัสดีค่ะบ้านแจงเราเด้ค่ะแจงไม่ได้เห็นดอกเพราะว่าไอ้แจงอาบน้ำแจงอาบน้ำอยู่แล้วคุณสามีเพิ่นเห็นค่ะจังหวะนั้นเพิ่นเพิ่นมองออกไปที่ระเบียงเนาะค่ะเนาะเพิ่นเห็นตะคุ่มตะคุ่มเพิ่นเลยฟ้าวไปเบิ่งหมีโตบักใหญ่ค่ะเขาอั่น เขาอั่นกะว่าสิมาหาอาหารอยู่อยู่ถังปุ๋ยหมักของพวกแจงค่ะ วันนี้พ่อนคุณสามีเห็นเพิ่นก็เลยฟ้าวลงไปแบบว่าเฮ็ดเสียงดังเอิ้นใส่เขาแล้วก็เฮ็ดเสียงดังเนาะค่ะเนาะจังหวะที่เขากำลังสิสิง่วมค่ะพยายามที่สิง่วมไอ้ ทางปุ๋ยหมักพวกแจงค่ะเขาก็ง่วมได้ละวันนี้เขาเลยตื่นเสียง ของอันสามีแจงค่ะ พี่น้องแจงได้เห็นจักดอกอยู่โง่ขึ้นโง่ขึ้นเอาละค่ะพี่น้องแจงสิย่างไปทางเก่าเด้อเดี๋ยว ไปพุ่นค่อยอัน ค่อยกลับมาเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมันสิยาวมันเป็นอย่างดอกคลิปมันสิยาวเกินจ้ะ น้องเห็นบ่มันบ่ได้เป็นตาย้านเด้ค่ะอันนั้นก็เป็นเพื่อนบ้านแจงเด้อค่ะเด้อ มีบ่เนาะปีนี้มีบ่เนาะเห็ดคุณชายเนาะ โอ้ยมื้อนั้นพ่อดีใจหลายค่ะพี่น้องจ๋า เห็ดนี่แซ่บแซ่บพี่น้องแต่ว่ามันหังเกิดบ่หลาย แต่ว่าปีที่แล้วนี่แจงก็ได้หลายเติบอยู่เด้แจงหมาน มันต้องเบิ่งคักๆมีบ่นอ โอ้ยเนาะปีที่แล้วเกิดน้ำหนีเด้อค่ะแจงก็เก็บกินได้แบบสำบายใจแล้วเนาะ บ่เห็นจักดอก แล้วก็ ปีที่แล้ว ไอ้ข้างทางจังสันก็เกิดเด้อค่ะแต่ว่า แจงบ่เก็บเนาะพี่น้องค่ะ แจงสิเก็บแต่น้ำโซนที่ว่าอยู่ อยู่หม่องนี้ล่ะค่ะหม่องที่ว่า อ่ายายาค่ะหญ้าบ่สามารถมาถึงได้ค่ะ แจงต้องเบิ่งคักๆมีบ่น้อเนาะ พี่น้องเอ้ยเนี่ยปีที่แล้วแจงพ้ออยู่หม่องนี้ล่ะอุ้ยดอกงามคัก เออ เดี๋ยวเด้อ โอ้ย ท่านได้เห็นจักดอกอยู่พี่น้องปีนี้แม่ ก็เป็นลักษณะนี้เนาะ ดอกแรกแหกหมานแล้วเด้คอยมีดอกสองดอกสามดอกสี่เนี่ยเด้อ โอ้ย บ่พ้อจักดอกค่ะพี่น้องจ๋า บ่พ้อก็สิได้อวยกลับบ้านเถอะแล้วเบิ่งคักๆก่อน <laughs> แจงเอ้ยเนาะ โอ้ย มีความหวังค่ะเพราะว่าเห็ดนี่แซ่บแฮงแจงมัก มันกะ พี่น้องเด้อเด้อแจงหา แจง พาพวกเจ้าย่างเลาะก่อน ไหนๆแจงก็มาแล้วแจงต้องมาจอบทุกๆสองมื้อเลยค่ะเพราะว่าเห็ดอันนี้นี่เขาสิเกิดขึ้นเร็วแล้วก็ถ้าเขาได้โพดินนะคะเขาก็สิแบบว่า อ่า อุ๊ยเดี๋ยวเด้อพี่น้องคะ อุ๊ยแป๊บนึงอันเขาสิแก่เร็วค่ะอุ๊ยอันเดี๋ยวเด้ออุ๊ยพี่น้อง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 แจงใส่แว่นตาอุ๊ยอีหยังซะนะ ว้าย อุ้ย เห็นบ่คะเห็นบ่ อ้ายพี่น้องจ๋า อุ้ยเห็ดคุณชายอีหลีค่ะพี่น้อง อุ้ยเป็นหยังก็มาเกิดจังซี่ พี่น้องจ๋า เห็ดคุณชายดอกงามๆเลยค่ะ เห็ดนี่เขามักอากาศฤดูร้อนเด้อค่ะ โอ้ย โอ้ยเนาะ คืองามแท้หือ แต่ว่าแจงโอ้เสียดายแฮงเสียดายพี่น้องขอจับหน่อยเด้อพี่น้องคะแจงบ่เก็บเด้อค่ะ แจงสิปล่อยให้เขาแก่แล้วเขาสิได้แพร่สปอร์เป็นเชื้อค่ะ เก็บไปก็บ่กล้ากินดอกค่ะ เพราะว่าบางนี้เขาเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ ไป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 โอ้ยเสียดายเด้จังได๋จังอ้ายเห็ดอีหยังซั่นน่ะ จังมาเกิดอยู่ อยู่หม้องนี้ เอ้า พี่น้อง อันนี้ก็เห็ดเผิ้งค่ะ อันเห็ดเผิ้งฤดูร้อน โอ้ยมีอีกบ่เนาะ โอ้ย ว่าแม่นเขาย้ายหม้องบ่คะ อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวแจงสิพากลับมาเบิ่งใหม่ตอนที่เขาบานเนาะค่ะเนาะ ปล่อยเขาเป็นเชื้อค่ะพี่น้อง อุ้ยเสียดายแฮง อีหยังซั่นน่ะ อุยุอิงิอยู่นี่แป๊บนึงเด้อค่ะ ว่าแม่นเห็ดบ่ อุ้ย <laughs> โอ้ยตายตายตาย เพื่อนบ้านบ่แม่นจอบเบิ่งแจงบ่คะก็สิว่านะ นางนี่เฮ็ดหยังอยู่เนาะเนาะ <laughs> เอาล่ะค่ะพี่น้องไป โง่กลับบ้านค่ะโง่กลับบ้าน พี่น้องแจงคือเสียดายเห็ดคุณชายเถอะหือ โอ้ยเนาะไปเกิดกะ ไปเกิดข้างทางเขามาเกิดจังสั่นล่ะค่ะ เอาอีหลีเขามาเกิดเป็นแป้น พี่น้องแจงมาฮอดหม้องนี้แล้วดิตาแจงก็แนมหาเห็ดค่ะ โอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าออกจากบ้านแล้วใจแล้วแจงนะหายใจบ่ทั่วท้องเพราะว่าแจงอัน อัน เบิ่งภาพหมีที่คุณสามีเพิ่นจับภาพได้เมื่อคืนเนาะ เราแจงคิดย้านค่ะพี่น้องแล้วก็หมีเขาก็ มักออกช่วง อากาศมัน เขาสิมักออกช่วงอากาศครึมๆนะคะแล้วก็ ไอ้ช่วงตอนตอนนั้นเช้าไหมคะแล้วก็ช่วงอันพลบค่ำค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวเด้อ อุ๊ย เพื่อนจ๋า เบิ่งดูล่ะ จังเห็นจังเห็นเห็ดคุณชายค่ะ แต่ พี่ทวดอุ้ย โอ้ยอันนี้นี่เฒ่าแล้ว อุ้ยเสียดายแท้ พี่น้อง ป๊าด แจงก็ตาดีคักแน่แท้โอ้ยเสียดายได้บาดนี้ดอกสองแล้ว เพิ่นเนอะ มีอีกบ่นอ เอ้า เอ้า เห็ดอีหยังสั่นนี่ โอ้ยเห็ดอีหยังคะนี่ อันนี้นี่ เห็ดอีหยังนอ บ่ฮู้จัก เดี๋ยวเด้อ อุ้ยคือเป็นดอกตะฮักจังซี่พี่น้อง อุ๊ย เห็ดแดง อู้อู้มีแมงอยู่ มีแมงอยู่ เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตเด้อ โอ้ย เห็ดแดง แจงให้ได้เคยกินนั่น ยังบ่กล้ากินเห็ดแดงอยู่นี่เด้อค่ะ อ๋อ เป็นจั่งซี้ตัวนี้ เพราะว่าช่วงฤดูเขาเนาะค่ะ มันสิดอกใหญ่แล้วมันก็สิมีคู่แฝดที่มีลักษณะคล้ายเคียงกันมันมีพิษค่ะ แจงก็เลยบ่กล้า เอาละค่ะ พี่ๆเพื่อนจ๋า เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยพ้อกันตรงหน้าบ้านแจงเนาะ เป็น เป็นลมมาวีวีแล้วค่ะ ลมแห้งแล้ว เดี๋ยวแจงสิฟ้าวกลับบ้านค่ะ จ้าจ้าค่ะ เอาละค่ะ พี่ๆจ๋า แจงก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งบ้านแจงเนาะค่ะเนาะค่ะ โอ้ย ตอนนี้แจงก็หายใจส่วงแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศมันครึ้มเนาะค่ะเนาะ ย้านหมีแล้วก็ แต่ว่าก็อยากออกไปออกกำลังกาย แล้วก็อยากไปจอบเห็ดค่ะ เพราะว่าช่วงที่ว่าแจงออกไปน่ะ เขายังมีแดดอยู่ แล้วบัดนี้พอย่างไปย่างมาแล้วมันครึ้มค่ะ แล้วก็พอแจงได้ยินเสียงอีหยังแหน่จั่งซี้ แจงก็ระแวงค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะ สรุปเห็ดคุณชายมื้อนี้แจงพ้อสองดอกเนาะ แต่ว่าเขาก็เกิดบางที่ว่าเขาเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ แจงก็ปล่อยให้เขาเป็นเชื้อไปเนาะ แล้วก็อีกดอกหนึ่งเฒ่าแล้วค่ะ กะช่วงนี้ก็คือว่าลุ้นค่ะ ต้องย่างดูๆค่ะ ปกติแจงก็ออกกำลังกายซุมื้อเนาะ แจงก็สิย่างเลาะไปตามเทรลละค่ะ เพราะว่าอ่าตามเทรลบางหม่องเนี่ยเขาก็มีเกิดอยู่ค่ะ ปีที่แล้วนี่หมานคักพี่น้อง ปีที่แล้วนี่ทั้งเก็บไอ้พวกดอกเฒ่าๆไหมคะ พวกที่แก่แห้งๆนะ ที่เขาเกิดตรงที่คนฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ แจงก็เก็บขนมาฝังไว้แถวบ้าน ก็บ่รู้ว่าเขาสิเกิดบ่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแจงสิแปะภาพคลิปวิดีโอของน้องหมีให้เบิ่งเด้อค่ะ ตอนที่คุณสามีเพิ่นจับภาพไปได้เมื่อคืนเนาะค่ะเนาะ โตบักใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะ แจงขอขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อ แจงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพดีร่ำรวยสำเร็จอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือตลอดชีวิตนะคะ Thank you all for watching, my friends. I would appreciate that. Thank you so much. uh, I went to check around the mushroom, saw some Prince mushroom, but I didn't pick it, you know, because uh it's pop up where they spray, you know, so I don't want to pick when uh, have the people spray around there. Okay, thank you so much. See you next time. Bye bye. I love you all. Bye. ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ